สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เชลก็จะมาสอนวิธีการทำขนมปังเน้นนุ่มไม่เน้นนวดนะคะ เป็นขนมปังสูตรสอง ครั้งที่แล้วเนี่ยเราทำแบบเพลนกันไปแล้ว ฉะนั้นครั้งนี้เดี๋ยวจะมาทำแบบโฮลวีตแล้วก็มีไส้ด้วยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเหมือนตัวที่แล้วเลย คือไม่ต้องมีเครื่องนวด แล้วก็ไม่ต้องนวดมือด้วย เดี๋ยวมาดูกันค่ะ เราจะเริ่มด้วยการเอาแป้งสองชนิดเนี่ย คือแป้งโฮลวีตกับแป้งขนมปังผสมเข้าด้วยกัน สูตรนี้โฮลวีต ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ กับเกลือ ผสมให้เข้ากันแล้วพักแยกเอาไว้ค่ะ ส่วนของเหลวนะคะ เอาไข่กับน้ำตาลใส่ลงไปในนม แล้วเดี๋ยวเราจะพรูฟยีสต์กันไว้ก่อน เนื่องจากสูตรนี้เราไม่นวดนะคะ เราก็ต้องพรูฟยีสต์เอาไว้ ไม่งั้นตอนผสมเนี่ย ยีสต์จะไม่เข้ากับส่วนโดของเรา แล้วเราก็จะเห็น ยีสต์ลอยออกมาเป็นเม็ดๆ ผสมให้เข้ากันเลยค่ะ ให้แค่พอเข้ากันแบบนี้นะคะ แล้วก็เอายีสต์ใส่ลงไปเลย ผสมให้เข้ากันแล้วพักทิ้งไว้ห้านาทีค่ะ ผสมให้เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็พักทิ้งไว้เลย เดี๋ยวอีกห้านาทีมาดูกันค่ะ ตอนนี้เราก็พักทิ้งไว้ห้านาทีแล้วนะคะ เอาส่วนของเหลวเนี่ยใส่ลงไปในแป้งที่เราเตรียมเอาไว้ค่ะ หลังจากนั้นคนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ พายางอันนี้นิ่มนะคะ เดี๋ยวเชลจะเปลี่ยนไปใช้สครับเบอร์นิดนึง ผสมจนเข้ากันค่ะ ผสมให้เข้ากันแบบนี้นะคะ แล้วก็ พักไว้ห้านาที แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาทำกันต่อค่ะ ระหว่างที่พักเนี่ย อย่าลืมหาอะไรคลุมไว้ด้วย โดจะได้ไม่แห้ง นะคะ ทิ้งไว้ห้านาทีเลยค่ะ ตอนนี้เราก็พักไว้ครบห้านาทีแล้วนะคะ เอาเนยเหลวที่เราเตรียมเอาไว้เนี่ยใส่ลงไป ก่อนทำขั้นตอนนี้ล้างมือให้สะอาดนะคะ แล้วก็ขยำให้พอเข้ากันก็พอไม่ต้องนวด เพราะเราจะเน้นนุ่มไม่เน้นนวดค่ะ ผสมให้เข้ากันแบบนี้นะคะ แค่เข้ากันก็พอ แล้วเดี๋ยวเราจะพักทิ้งเอาไว้อีกรอบหนึ่ง รอบนี้ที่จะพักไว้เนี่ยเราจะพักไว้สามสิบนาทีเลยนะคะ ถือว่าเป็นการพักรอบแรกของเรา แล้วเดี๋ยวมาขึ้นรูปกันค่ะ ตอนนี้ขนมปังของเราก็พักครบสามสิบนาทีแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมีไส้กันด้วย ก็มีวอลนัท มีส้มเชื่อม แล้วก็มีแครนเบอรี่ เมื่อกี้ถ้าใครสังเกตตอนต้นคลิป เชลจะเอาแครนเบอรี่แช่น้ำไว้ก่อนนะคะ แต่ก่อนจะเอามาใช้เนี่ยสะเด็ดน้ำให้แห้ง เดี๋ยวเราจะมารีดกันก่อนค่ะ ขึ้นรูปวันนี้จะขึ้นต่างกับครั้งที่แล้วนะคะ เนื่องจากวันนี้เนี่ยเป็นโฮลวีท ถ้าขึ้นแบบครั้งที่แล้ว กลูเตนก็จะไม่เยอะเท่า และขนมปังเราก็จะเยื่อใยไม่เยอะเท่าครั้งที่แล้ว รีดค่ะ เอาแปะ เอา เอาลมออกมาให้หมด พอได้เป็นประมาณนี้นะคะ ก็พับสาม แล้วก็พลิกค่ะ อย่างนี้ แล้วหลังจากนั้นก็พักเอาไว้ค่ะ พักเอาไว้ห้านาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาทำกันต่อค่ะ ตอนนี้ก็พักครบห้านาทีแล้วนะคะ เมื่อกี้เชลเอากระมังครอบไว้กันไม่ให้มันแห้ง เดี๋ยวจะมาทำกันต่อค่ะ รีดออกไปนะคะ เวลารีดนี่อย่าลืม make sure ว่าเราไล่ลมออกหมดนะคะ ขนมปังจะได้ไม่เป็นโพรง พยายามจับให้รูปทรงเป็นสี่เหลี่ยมเอาไว้นะคะ ตอนม้วนเนี่ยจะได้ม้วนง่ายๆ แล้วก็เอาพิมพ์มาวัดไซส์ว่าขนาดโดของเราได้หรือยัง พอได้เป็นรูปทรงขนาดขนาดนี้นะคะ ความกว้างเนี่ยเล็กกว่าพิมพ์นิดหนึ่ง เราจะ imagine ในหัวว่าขนมปังเป็นสามส่วนและกรีดหนึ่งในสามด้านล่าง แบ่งเป็นหกส่วนพอนะคะ แล้วส่วนด้านบนเนี่ยเราก็จะใส่ไส้ลงไป อันนี้เชลเตรียมไว้สำหรับทำสองพิมพ์นะคะ ก็เลยใส่ไม่หมด หลังจากนั้นเนี่ยเราจะเอามือกดลงไป เวลาม้วนขนมปังเราจะได้ไม่เป็นโพรง หลังจากนั้นเราก็จะบิดเกลียวค่ะ แค่นี้ เกลียวนี่ไม่ต้องบิดเยอะหลายเกลียวมากนะคะ เดี๋ยวฉีกแค่ประมาณสองรอบ แค่ประมาณนี้ก็พอ หลังจากนั้นก็ม้วนลงมาค่ะ ประคองทรงเอาไว้นะคะ ให้ออกมาเป็นแบบนี้ และหลังจากนั้นใส่พิมพ์ที่เตรียมเอาไว้เลยค่ะ
จัดทรงให้เรียบร้อย
จัดทรงนะคะ จัดทรงให้สวยงาม หลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาไปพักกัน ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวจะพักนานนิดนึงนะคะ เพราะว่าเป็นโฮลวีต แล้วเดี๋ยวพักเสร็จจะเอามาให้ดูอีกทีค่ะ ตอนนี้ขนมปังของเราก็ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทาหน้ากันก่อนเข้าอบค่ะ วันนี้เราจะทาด้วยนมแล้วก็โรยถั่วเล็กน้อยนะคะ ถั่วค่ะ โรยได้เลย โรยประมาณแค่นี้นะคะ แล้วเดี๋ยวไปเข้าอบกันค่ะ เข้าอบกันได้เลยค่ะ ตอนนี้ขนมปังของเราก็ได้แล้วนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ